กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิว New Meta ของปืนสาย sniper ที่อยู่ใน patch ล่าสุดณตอนนี้ผม ต้องเรียกได้ว่าใน patch นี้แชมป์เก่าของเราผมโดนโค่นบัลลังก์เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมในโหมดของ เอ็ม พี และก็เกิดว่าใครที่ดูปกมาเนี่ยก็พอจะรู้แล้วผมว่าปืนสไนอันดับหนึ่งตัวใหม่นี้เนี่ยมันคือปืนอะไรผมเพราะฉะนั้นไม่เสียเวลาเราก็ไปลุยกันเลย โดยสำหรับใน patch Battle Pass season ที่ ห้า นี้ผมปืน sniper ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งณตอนนี้ผมก็คือปืนสไน Locus นั่นเองครับผม อ่าก็ต้องบอกว่าใน patch ก่อนหน้านี้ผมจะเป็นพวก ดี แอล แต่มาแปลก patch นี้ Locus กลายเป็นปืน sniper อันดับที่หนึ่งได้ยังไง หลายคนก็สงสัยเพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่ลิงก็จะมาเฉลยคำตอบกันนะผมแล้วก็เหตุผลว่าทำไมตอนเนี้ย Locus มันถึงได้เป็นปืนอันดับหนึ่งของสไนใน patch นี้นะ โดยสาเหตุหลักๆของผมก็จะมาจากการแข่งขัน ซี ดี เอส ที่กำลังแข่งอยู่ในณขณะนี้ผม โดยคนส่วนใหญ่เนี่ยที่หยิบใช้ผมเรียกได้ว่า sniper ในการแข่งขันนี้ที่เป็นระดับ Master Peak เนี่ยส่วนใหญ่จะหยิบ Locus แทบจะเรียกได้ว่าร้อยละเก้าสิบของผู้เล่นเลยผมโดยเฉพาะช่วงของทีมที่มาจากฝั่งของโซนจีนนะผม ซึ่งตอนแรกพี่ลิงก็งงว่าเอ้ยทำไมทีมจีนเขาหยิบ Locus นะผมแต่พอได้หลังจากที่มาทดสอบเองเนี่ยโอเคเข้าใจแล้ว Locus แม่งเถื่อนสัสๆเลย patch นี้ อ่าโดยอันดับแรกเราก็จะพูดถึงในส่วนของตัวการปรับแต่งของ Locus นะผมอ่าอันนี้ก็คือไซส์การปรับแต่งครับคร่าวๆครับผมของ Locus เซิร์ฟจีนมันก็เหมือนกับเป็นสาย sniper ทั่วไปผมหลักๆก็คือเน้นลำกล้องความเร็วแอนิเมชันนะผม วาย เค เอ็ม ระยะเวลาเล็ง แปดเปอร์เซ็นต์ ตัว โอ ดับเบิลยู ซี Stock ระยะเวลาเล็งครับผมอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ perk อ่าแน่นอนอยู่แล้วผม เอฟ เอ็ม เจ ยิงทะลุนัดเดียวตายเวลาอยู่ศัตรูอยู่หลังกำแพง และก็ที่สำคัญใส่ตัว โอ ดับเบิลยู ซี Stopping Power ด้วยเพิ่ม damage เพิ่มระยะแล้วก็เพิ่มการยิงตามส่วนต่างของร่างกายเข้าไปอีก กิบครับผมอ่าเป็นระยะเวลาเล็งอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันอ่านี่ก็คือเซตการแต่งของ Locus ใน patch นี้นะ อ่าโดยสายนี้ผมแน่นอนเป็นสายที่ออกแบบมาเพื่อเล่นสาย Quick Zoom เป็นหลักครับผม ก็ในเรื่องของผลแดงครับผมผลเสียก็จะเป็นพวกการกระตุกการลั่นพวกนี้ก็จะช้าลงเป็นสายที่ถ้าจะกดซูมค้างไม่ได้เลยแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง Quick Zoom เรียกได้ว่าลดเวลาเล็งเร็วเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ เดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่าง meta ใหม่กับ meta เก่าดีกว่าอ่าพูดถึง meta ใหม่กันก่อนนะผมตัว Locus อ่ากับในส่วนของตัว meta เก่าอย่าง ดี แอล คิว สาม สาม อ่ามันมีความแตกต่างอย่างไรกันบ้างก็อย่างแรกเลยผม ดี แอล คิว สามสาม ครับผมจะไม่มีในส่วนของการปรับแต่งตัวหนึ่งก็คือการปรับแต่งในส่วนของตัวกิบหลัง ใช่แล้วผม ดี แอล ไม่มีกลีบหลังแต่ Locus มีกลีบหลัง แต่ก็จะแลกกันเหมือนกันก็คือตัว ดี แอล ผมจะมีตัวใต้ลำกล้อง แต่ในส่วนของตัว Locus จะไม่มีใต้ลำกล้องผม ซึ่งเอาจริงไอ้ตัวใต้ลำกล้องนี่ก็คือเป็นของแต่งที่ ไม่มีประโยชน์ เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความแตกต่างนี้เนี่ยแน่นอนว่าในส่วนของ Locus เนี่ยก็จะได้เปรียบมากกว่าผมเพราะว่าใส่ตัวกิบ แล้วเวลาเล็งอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี delay เมื่อวิ่งยิงด้วยด้วยนะ อันนี้ก็สำคัญมากเลยสำหรับสาย quick zoom นะ อ่าอย่างที่สองเปรียบเทียบในเรื่องของค่า status กันบ้างครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือในส่วนของแต่งที่พี่ลิงใช้งานผม เอาจริงๆ ก็บางคนก็จะเลือกไม่ใส่ปากกระบอก แล้วก็ไปใส่ตัวเลเซอร์ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า Locus พี่ลิงครับผม ของบิวจีนเขาจะไม่ใส่เลเซอร์กัน ด้วยหลักๆก็คือเวลาซูมไปเขาจะรู้ตำแหน่งของเราผม ก็เลยไม่เจอคนที่ใส่เลเซอร์เลย เพราะฉะนั้น ดี แอล พี่ลิงก็จะไม่ใส่เลเซอร์เหมือนกันผมเพื่อเปรียบเทียบให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะ อ่า คราวนี้เราจะมาดูในส่วนของตัว status ครับผม ก็เลยเราใส่ของแต่ง full ทั้งสองอย่างแล้วนะ ในเรื่องของการลั่นครับผม แน่นอนว่าพอกันเลยผม หนึ่งพันหนึ่ง กับ หนึ่งพันสอง อันนี้คือไม่ต่างกันมาก ความเร็วการเคลื่อนที่อันนี้เริ่มเห็นแล้ว ต่างกันสุดๆเลยผมก็คือ Locus สี่จุดสี่เก้า ส่วน ดี แอล สี่จุดหนึ่งห้า ถ้าเกิดว่า Locus วิ่งเร็วกว่า ดี แอล อาจจะดูน้อยนะผม แต่อย่าลืมนะว่าเวลาเล่น snipe ผมยิ่งเข้าโซนได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งได้เปรียบ เพราะฉะนั้น Locus ชนะขาดเรื่องนี้ ความเร็วในการวิ่งครับผมเหมือนกันเลย ห้าจุดแปด กับ ห้าจุดสี่ ดูน้อย แต่เวลาเล่นจริงครับผม ค่อนข้างมีผลมากโดยเฉพาะสายวิ่งแอนิเมชันที่แบบ quick zoom วิ่งยิงวิ่งดัน ความเร็วการเคลื่อนที่ในขณะเล็งครับผม แน่นอนว่าเนื่องด้วย Locus ใส่กิบหลังมา อ่า เป็นของแต่งที่ ดี แอล ไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนี้ Locus เวลาวิ่งสู้กันครับผม หนึ่งต่อหนึ่ง หรือ fight หนักๆ ขณะที่ปะทะระยะใกล้ Locus ก็จะได้เปรียบกว่า อ่า ในเรื่องของ magazine อ่า Locus ครับผมใส่ตัว โอ ดับเบิลยู ซี Stopping ก็จะมีลูก แปด แต่ ดี แอล เริ่มต้นมาลูกมันจะมีแค่ หกครับผม ต้องใส่ตัว Max A ซึ่ง Max A ผมมันก็นั่นแหละต้องเพิ่มลูก เพราะฉะนั้นโดยลูกโดยรวมก็ Locus ก็มีมากกว่าอยู่ดี สอง ลูกนั่นเองนะ อ่า ในเรื่องของเวลา reload ต่างกันอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วิ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าไม่มีผลแบบแทบจะไม่ต่างเลยผม ถ้าเกิดว่า ศูนย์จุดสอง เนี่ย โอเค อันนี้เริ่มต่าง แต่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นี่มันน้อยเกินไปผม การ reload เมื่อกระสุนหมด อ่า อันนี้ค่อนข้างเห็นผลมากครับผม ก็คือ Locus หนึ่งจุดแปดศูนย์ แต่ ดี แอล สองจุดสามแปด เกือบ ศูนย์จุดห้า วินาที เพราะฉะนั้นเวลาแบบยิงลูกกระสุนหมดฉับพลัน อ่า Locus ได้เปรียบกว่าในเรื่องของการเติมกระสุนไฟ ถัดมากับตัวกระตุกครับผม Locus จะกระตุกมากกว่า ดี แอล เล็กน้อย แต่ถามจริงในเรื่องของการกระตุก sniper ส่วนใหญ่เล่น quick zoom กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยกระตุกกัน ผมยิ่งใส่ perk สีเขียวกันกระตุกอีก สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือแบบการกระตุกก็ไม่มีผลเลยนะในส่วนนี้นะ อ่า ในส่วนของความเร็วในการเล็งครับผม อันนี้เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าตัวเลขมันจะดูน้อย ผม สามแปดหนึ่ง กับ สามแปดสี่ แต่ ต้องบอกว่าไอ้ไอ้นิดเดียวเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคนเล่นทั่วไปอาจจะไม่รู้สึกอะไรนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก pro player เล่นเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง แม่งโคตรมีความรู้สึกแบบแตกต่างกันสุดขั้วเพราะว่ามันสามารถทำแอนิเมชัน cut ได้ อันนี้ก็เลยทำให้เกมไฟว่าเวลา quick zoom เนี่ย Locus แม่ง quick zoom เร็วกว่า ดี แอล เยอะมากๆครับผมในส่วนของความรู้สึกในการ quick zoom ตัดแอนิเมชันนะ แต่ต้องย้ำก่อนว่าต้องคนทำเป็นด้วยนะ ให้คนเล่นปกติเนี่ยจะไม่เห็นถึงความแตกต่างเลยอ่าแล้วก็อย่างสุดท้ายผม กับนับถอยหลังความนิ่ง อันนี้ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้ซูมเล็งเท่าไหร่อยู่แล้ว ผมก็เวลาเฉลี่ยใกล้กัน สอง วิกับ หนึ่งจุดแปด วิก็ Locus ก็จะนิ่งกว่า ดี แอล ด้วย และการเปรียบเทียบสุดท้ายอย่างที่สามครับผมก็คือในเรื่องของจุดตาย ซึ่งสมัยก่อน ดี แอล ขึ้นชื่อเลยว่าเป็นปืนที่ยิงง่ายที่สุดในเรื่องของการฆ่าศัตรูโดนตรงไหนก็แทบตายหมดแต่ ใน patch ปัจจุบันนี้ผม Locus ได้มีการเพิ่มของแต่ง โอ ดับเบิลยู ซี เข้ามา ผมทำให้ตอนนี้จุดตายของตัว Locus เนี่ยกว้างขึ้นและใกล้เคียงครับผมกับตัว ดี แอล คิว สามสิบสาม แต่อาจจะไม่ถึงขนาด ดี แอล แต่ก็ใกล้เคียงมากๆ แตกต่างกันค่อนข้างที่จะน้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกันว่าโอเค status โดยรวมตัว Locus เนี่ยมันได้เปรียบมากกว่านะ และก็ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ผมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจเลยว่าทำไม Locus ผมถึงได้กลายเป็นสไน meta อันดับหนึ่งนะตอนนี้ผมในเซิร์ฟจีนแล้วก็ในบ้านเราคนเริ่มเปลี่ยนแล้วนะจาก ดี แอล ผมเป็นการใช้ตัว Locus แทน ก็ด้วยหลักๆผม เห็นจีนเล่นแล้วแม่งโคตรโหดก็อยากเล่นตามนะ ซึ่งพี่ลิงก็ลองเล่นแล้ว confirm ว่าของเขาดีจริงครับผมใน patch นี้ และก็ด้วยเหตุนี้ผมไม่รู้เป็นเพราะว่าอะไรผม skin ปืนที่ดีที่สุดของ Locus ที่คนนิยมเล่นนะผมในเซิร์ฟพี่จีน ก็คือ skin Locus เอ็กตอน ใช่แล้วผม skin อิเล็กตอนอันนี้คือ skin ที่ดีที่สุดแล้วผมของ Locus ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่น Locus แนะนำต้องมี skin ตัวนี้ผม ซึ่งตอนนี้ skin อิเล็กตอนนะผม เหมือนกับมีอะไรบันดาลใจ ทีมงานก็เอามาลงขายแล้ว <laughs> ขายตรงกันอย่างนี้เลยเหรอใช่แล้วผมคือแบบ เห็นคนเล่นเยอะ เข้าใจว่าพี่จีเล่นเยอะก็เลยแบบ โอเค คนน่าจะอยากเล่นเยอะมาเลยผม skin นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วผมมาถูกช่วงเวลาด้วยกับ meta ในตอนนี้นะ ก็เรียกได้ว่าใครอยากได้ skin ดีๆเทพๆผมของ Locus เอามาใช้เป็นปืน meta อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ ตัวอย่างเช่นในส่วนของตัว skin เนปจูนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ดีเหมือนกันนะผม แต่ข้อเสียของ skin นี้ก็คือมันค่อนข้างที่จะแอนิเมชันวิ่งถือวิ่งเนี่ยมันใหญ่แล้วก็มันเทอะทะไปนิดนึงครับผม แต่มันจะได้เปรียบก็คือเวลาคนที่เล่น Locus สายซูมเล็งเนี่ย กล้องมันจะได้เปรียบผม แต่แน่นอนว่า meta นี้มันไม่ใช่ meta ซูมเล็ง มันเป็น meta quick zoom เพราะฉะนั้น ก็เลยกลายเป็นว่า skin อิเล็กตรอนนะผม ซึ่งมันเหมาะสำหรับกรณีที่แบบเล่นสาย quick zoom เนี่ย มันจะค่อนข้างให้ความรู้สึกในการเล่นที่ดีกว่าผมอ่ะในเรื่องของ gameplay นะ แล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมถึงแนะนำ skin Legend ให้ใช้งานผมก็เพราะว่า scope แบบดั้งเดิมของตัว Locus โอ้โห บอกเลยว่าโคตรบังจอผมคือแบบแค่ซูมไปนี่คือซ้ายขวานี่มองไม่เห็นนะผม ต่างกับพวก skin Legend โดยสิ้นเชิงนะ ก็เลยแนะนำว่าทำไมให้เกิดว่าใครอยากเล่นเนี่ยก็ skin Legend นะผม ดีกว่าแน่นอนอ่ะในเรื่องของ gameplay นะ สรุปในส่วนของ gameplay การเล่น meta ใหม่นี้ผมของปืน sniper Locus อ่ะก็เป็นอย่างที่พี่ลิงอธิบายมาผมตั้งแต่ตอนช่วงต้นคลิปถึงการเปรียบเทียบกับ meta เก่าอย่างตัว ดี แอล เลยว่า แทบจะเอาไงดีทุกด้านเลยดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของแต่งเรื่องของ damage จุด kill ตามร่างกาย หรือ stat โดยรวมของตัวปืน ตอนเนี้ยต้องบอกเลยว่า Locus เขานี่มาเหนือมากครับผม ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะอานิสงส์จากในเมื่อประมาณ หก patch ที่แล้ว ได้มีการ buff เพิ่มขึ้นมาแทบจะ สองสาม patch ติดๆกันเลย ก็เลยกลายเป็นว่าตอนเนี้ยโอเค Locus มันค่อนข้างไปแล้วผมนำ ดี แอล ไปพอสมควรแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกว่าทำไมเราเห็นถึงเซิร์ฟพี่จีนเนี่ยเขาถึงได้หยิบมาแทบจะทุกทีมเลยผมในการแข่งขันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ลิงรู้สึกได้ อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวก็คือ ในเรื่องของการดูดเป้าอ่าบางทีเนี่ย เวลาเราไปเล่น ดี แอล นะครับผม มันดูดก็จริงแต่ว่ามันดูดน้อย แต่ Locus เนี่ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแอบ buff หรือเปล่า เวลาเล่นนะผมเป้ามันให้ความรู้สึกมันดูดแรงอ่ะ อันนี้คือ sense ส่วนตัวล้วนๆ ไม่รู้จริงหรือเปล่าอาจจะมโนไปเองก็ได้ผม แต่ให้ความรู้สึกว่ามันยิงง่ายกว่า ในส่วนของตัว ดี แอล ใน patch นี้นะ ต้องย้ำก่อนว่าใน patch นี้นะ ในเรื่องของ gameplay ครับผม และเพื่อนๆผมสำหรับมือ snipe ทั้งหลาย หรือผู้เล่นมือใหม่ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ลองเล่นปืน Locus ใน patch นี้แล้วอะแต่ละคนมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับผม คิดว่าจะเดินตามรอยพี่จีนดีไหมซึ่งบอกเลยว่า เดินตามรอยพี่จีนแม่งเถื่อนจัดพี่ลีนจีนนี่คือแบบวางเป้าเทพมาก คืออาจจะต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยอาจจะเหมาะกับพวก ดี แอล นะ เพราะว่าหลักๆก็คือในเรื่องของการวางเป้าคนไทยอาจจะไม่ได้แข็งมากครับผม โดยเฉพาะผู้เล่นมือใหม่เนี่ย บางทียิงไปแล้วไม่ตาย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าตัว Locus มันมีจุดตายที่น้อยกว่า ดี แอล นิดหนึ่งครับผม การเล่น ดี แอล ก็เลยอาจให้ความรู้สึกว่าโอเค มั่นใจว่าขอให้โดนนะผมก็มีโอกาสตายสูงกว่า แต่สำหรับคนที่วางเป้าแบบเทพๆแม่นๆแล้ว มั่นใจในเรื่องของการเล็งศูนย์เล็งหรือว่าการดักรออะไรพวกนี้เนี่ยหรือถนัด snipe ระดับหนึ่งพี่ลิงก็ยังคงแนะนำว่าเล่นเลย Locus ครับผม patch นี้แหละ Locus แม่งโคตรเกิด และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้ มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
Enemy contact. Target down. Enemy down.
U A V recon standing by.
Objective almost complete. Keep it up.
Repeat, U A V recon is standing by.
Friendly Shock R C is ready.
Get down! Sniper! Sniper eliminated.
Friendly Shock R C is coming.
Sniper!
Sentry gun ready to deploy.
Targets in sight.
Sentry gun deployed.
Sniper eliminated! Contact with enemy!